สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมินผลงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันนางสาวปริยกุลโฮหารขอนำทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ที่ 2 เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวและรั้วกินได้ค่ะ ขออนุญาตพาชมรอบๆสวนนะคะ บริเวณพื้นที่นี้นะคะ เราได้มีการปลูกผักไว้หลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งผักกูดค่ะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ
เดี๋ยวให้
มีผักกวางตุ้งค่ะ
เดี๋ยวบันทึก คอยบันทึกอีกที
ผักคะน้าแล้วก็ผักสลัดค่ะ
บันทึกหน้าเตี้ยอีกที
จากหลังที่เราได้มีการปลูกนะคะ เราได้นำวัสดุนะคะที่เป็นฟางจากการปลูกข้าวนะคะ มาห่มดินนะคะ เพราะว่าพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยท่านได้ทรงรับสั่งไว้ว่า ให้ห่มดินอย่าเปลือยดินนะคะ การห่มดินเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นนะคะ
ตามออฟไปเดินนะครับระวัง
ให้กับหน้าดินนะคะ แล้วก็ฟางเมื่อย่อยสลายแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารให้กับสัตว์หน้าดินของเรานะคะ แล้วก็
มาครบ
ไส้เดือนเราเนี่ยก็จะช่วยในการพรวนดินนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับพืชผักของเราต่อไปค่ะ ในส่วนของโรงเห็ดนะคะ เราก็ทำแบบคนจนนะคะ โดยที่เรานำวัสดุที่มีอยู่ในท้องพื้นที่ของเรานะคะ อย่างไม้ไผ่ที่มีอยู่ในสวนป่าเนี่ย นำมาสร้างโรงเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นโรงเห็ดของเรานะคะ เราสร้างแบบเล็กๆ แล้วก็เพื่อรับประทานกันภายในครอบครัวนะคะ แล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เราเป็นรายได้เสริมของครอบครัวเรานะคะ ก็มีการทำกิ่งพันธุ์นะคะ เกี่ยวกับขนุนนะคะ ซึ่งขนุนของเราเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ทองพลอยปานีตนะคะ เราก็ได้มีการเพาะกิ่งพันธุ์ไว้ขายเป็นรายได้เสริมของครอบครัวเราอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ได้มีการทำปุ๋ยน้ำหมักไว้ใช้เองภายในครอบครัวเรานะคะ ซึ่งปุ๋ยน้ำหมักเราเนี่ยที่เราทำไว้นะคะ ก็จะมี น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของทำให้พืชผักเราเนี่ยโตเร็วนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่ดีนะคะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะคะของเราที่ได้มาจากการเผาถ่านนะคะ เขาก็ช่วยในเรื่องของการไล่แมลงในแปลงผักของเราได้นะคะ จะเห็นได้ว่าที่เราใช้น้ำหมักในการฉีดเนี่ย ต้นมะละกอของเราเนี่ย ดกมากแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประโยชน์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ค่ะ การห่มดินเนี่ยก็จะช่วยทำให้ดินเรานะคะ ดินดีไม่แข็งนะคะ และการทำปุ๋ยน้ำหมักนะคะ ก็จะช่วยลดต้นทุนในการทำปุ๋ย เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยในราคาที่แพงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อาหารนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเลย เราก็มีปลูกข้าวแล้วก็ปลูกผักไว้ก็ลดรายจ่ายภายในครอบครัวเราได้นะคะ ในส่วนของบริเวณพื้นที่ บ่อน้ำเรานะคะ แล้วก็ไว้ตักเก็บน้ำไว้ใช้รดพืชผักของเรานะคะ แล้วเรายังได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะควบคู่ไปกับ ไม้ป่าและไม้พุ่มด้วยนะคะ อย่างเช่นเรามีปลูก ต้นกะเพรานะคะ มีต้นพยุงค่ะ มีต้นพยอมนะคะ แล้วก็มีต้นยางนาค่ะ ซึ่งริมรอบๆข้างทางเรานี้เราก็มีปลูกดอกไม้ไว้ประดับเพื่อความสวยงามนะคะเพลิดเพลินเวลาเราเดินไปก็มองสิ่งสวยงามมันก็เพลินตานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราได้ผลผลิตที่ดีนะคะ อย่างต้นพริกเราอย่างเงี้ยที่เราใช้ปุ๋ยน้ำหมักไว้ใช้เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดกมากเลยนะคะพริกเราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของมุมนี้เหมือนกันค่ะ เราก็มีปลูกต้นพริกไว้รอบๆบ้านนะคะ ค่อนข้างจะแบบผลเยอะนะคะ พอสมควรเลย แล้วก็ไว้เก็บกินภายในครอบครัวของเราได้ จึงมั่นใจได้ว่าผลผลิตของเรานะคะ มีคุณภาพค่ะปลอดสารเคมีนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ และทางด้านนี้นะคะ เรามีปลูกบวบไว้นะคะ โดยที่เราทำทางให้กับเขานะคะ เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็มีใช้ปุ๋ยน้ำหมักเนี่ยแหละค่ะ ที่เราไว้ในแปลงเรานะคะ ก็จะมี รสพืชผักของเรานะคะทำให้ได้ผลที่แบบเยอะ ดก แล้วก็รับประทานกินกันในครอบครัวนะคะ นำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างบวบเนี้ยเราก็ไปประกอบทำผัดไข่ได้นะคะ แล้วในต้นหม่อนของเราเราก็มีปลูกไว้รอบๆบ่อเรานะคะ อย่าง ต้นหม่อนเนี้ยเขาก็จะผลสุกเขาเนี่ย ก็สามารถรับประทานได้นะคะ แล้วสามารถที่จะนำไป แปรรูปอย่างอื่นได้อีกนะคะ ต้นหม่อนเรา สามารถทำเป็นน้ำหมักไวน์นะคะ แล้วก็ทำแยม แล้วใบของเขานะคะ ก็ นำไปทำชาใบหม่อนได้นะคะ สรรพคุณของเขาเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ไขมันคอเลสเตอรอลได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อมาทำอะไรตรงนี้คะ
สวัสดีครับ อ๋อ มาออกกำลังกายครับ ปั่นจักรยานครับ
มาปั่นจักรยานแล้วการปั่นจักรยานนี้เนี่ยได้ประโยชน์อะไรอีกได้บ้างคะคุณพ่อ
ได้ทั้งออกกำลังกายและ ได้ทั้งน้ำในสระขึ้นมาไว้รดพริกรดผักบริเวณนี้ครับ
อ๋อค่ะก็ลดการต้นทุนในการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะใช้พลังงานธรรมชาติโดยคนนะคะสูบน้ำขึ้นมานะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ
ไว้รดพืชผักภายในรั้วบ้านของเรานะคะและนอกจากนี้นะคะ เรายังได้ปลูกหญ้าแฝกไว้นะคะเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินนะคะแล้วก็ช่วยในการลดแรงความไหลของน้ำด้วยนะคะและยังกักเก็บน้ำให้เราได้อีกด้วยนะคะบริเวณรอบๆรั้วบ้านเรานะคะเราก็ยังปลูกพืชผักกินได้นะคะอย่างเช่นชะอมนะคะ ของเราก็ไว้กิน แล้วก็ผลผลิตเราก็ค่อนข้างจะได้เยอะเลยเราก็สามารถที่จะนำผลผลิตตรงนี้นะคะนำไปแบ่งปันนะคะให้กับวัดหมู่บ้านชุมชนนะคะโรงเรียนนะคะ เพราะผลผลิตตรงนี้เราก็สามารถที่จะให้ต่อไปกับแบ่งปันให้ต่อไปนะคะก็สุขทั้งผู้ให้และสุขทั้งผู้รับนะคะจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านคลองบอนของเรานะคะได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะตามทฤษฎีบันได9ขั้นนะคะนั่นก็คือพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ และขอส่งต่อให้กับฐานการเรียนรู้ที่ 3 เกี่ยวกับไส้เดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ